สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี วันจันทร์ที่ 27 กันยายน
นายครรชิต มโนวรางกูร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี มอบหมายให้นางรุ้งทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมรายงานสถานการณ์อุทกภัย และการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยจำนวน 23 จังหวัด ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน
วันอังคารที่ 28 กันยายน
นายครรชิต มโนวรางกูร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี มอบหมายให้นางรุ้งทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ 4/2564 ณ ห้องประชุมขุนช้าง ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายชูชีพ พงษ์ชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 29 กันยายน นายครรชิต มโนวรางกูร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ 6 ประจำเดือนกันยายน 2564 ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom โดยมีนายนพฤทธิ์ สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน และในวันเดียวกัน มอบหมายนางรุ้งทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวทิวพร พรหมมาศ นักวิชาการแรงงาน ร่วมต้อนรับคณะกรรมาธิการแรงงาน นำทีมโดยนายชูชีพ พงษ์ชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 ณ ตลาดน้ำสะพานโค้งสุ่มปลายักษ์ ตำบลต้นตาล อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับรางวัลการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ เพื่อมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 รางวัลระดับดีเด่น ข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาแรงงาน ติดต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน